เจ็ด นะคะ พ่อดื่มนมกินขนมนะคะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็ดื่มนมทุกเช้าเลย แล้วก็กินขนมเค้กคัพเค้ก <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
ห่วงใย ใส่ใจ ดูแลกัน ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ช่วยให้คนเรามีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงได้ การออกกำลังกายช่วยให้คนเราเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น ส่งผลให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้น ช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ เอ็ม คอท Radio Network ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพกายใจที่ดี มีความสุข
จิตกุศลของการให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้เลือด ให้ชีวิต เลือดที่ได้จากการบริจาค
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ทดแทนการเสียเลือดกระทันหัน เช่น จากการผ่าตัด อุบัติเหตุ คลอดบุตร และอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ในการรักษาโรคเลือด เช่น โรคทาลัสซีเมีย และเลือดไหลไม่หยุด เป็นต้น เอ็ม คอท Radio Network ขอเชิญร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อให้มีปริมาณเพียงพอในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เอ็ม คอท Radio อสมทลำปาง สถานีเพลงลูกทุ่งที่ครองใจคนลำปางมากที่สุด เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทาง ไอ ดี ไลน์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เพจ เฟซบุ๊ก อสมทลำปาง TikTok อสมทลำปาง ฟังออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชัน เอ็ม คอท หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต โทร ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง ศูนย์ สาม ถึง สี่ อสมทลำปาง สถานีเพลงลูกทุ่งที่ครองใจคนลำปางมากที่สุด กดกดไลค์กดแชร์กดใจเพจอสมท
อืมสาม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะไปตุ๋นไข่ก่อนนะ
อืม ก็บ่ายโมง
อืม
อืม
คุณกำลังฟัง อสมทลำปาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีเพลงลูกทุ่งที่ครองใจคนลำปางมากที่สุด
ไปไปเหรอ
เอ็มคอทเรดิโอ อสมทลำปาง โดยดีเจเรดิโอแฟน
เดี๋ยวจะไปตุ๋นไข่
อืมอืม
ดีเจหมายถึงพลังเจ้า
อืม
ดีเจ
อืมอืม
ไปตุ๋นไข่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อดื่มนมกินขนม อุ้ยอุ้ยลูกปกระเด้ง กล้องจะกล้องจะล้ม
ถ้าแบบว่านี่เอาอันนี้อันนี้ตรงนี้
ไม่ เหมือนเอาใส่แก้วเซรามิก